โอ้ เวลาผ่านไปครับ FC ครับ ป๋าเฮา ลุงอุ๋ยว่าน่าจะสุกแล้วครับ น่าจะปุจะเปื่อยไป เดี๋ยวเฮาตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ เนาะ แล้วเฮาไว้แกะครับ โอ้โห FC ครับ มา ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน พักไว้นี่ครับ หื้อมันเย็นนะครับ เดี๋ยวเฮามาตำกั๋นครับ FC ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวนะครับ วันนี้มาพร้อมกับปลาช่อนนานะครับ ปลาช่อนนา วันนี้ลุงอุ๋ยจะทำน้ำพริก น้ำพริกป๋าครับ น้ำพริกปลาช่อนเนาะ อันนี้ก็เป๋นหอมแดงครับ หอมแดงอันนี้ลุงอุ๋ยซื้อลูกกาดมานะครับ เปิ้นจี่มาหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมขาว หอมแดงนะครับ พริก พริกเปิ้นก็จี่มาหื้อเรียบร้อยครับ ซื้อมาสำเร็จครับ เนาะ อ่ะ ว่าแล้วบ่หื้อเสียเวลาครับ หื้อต้มป๋าก่อนครับผม ต้มป๋าไว้ ต้มเลยครับ ต้มแบบหื้อมันสุก แล้วเฮาแกะเนื้อมันเนาะ อ่ะ แจ้ไว้นี่ครับ ใส่น้ำไว้นี่ เปิดแก๊สเลย นี่เป๋นรากผักชี อันนี้เป๋นข่าครับ อันนี้เป๋นตะไคร้นะครับ ใส่เลย เดี๋ยวต้มป๋าไว้หื้อมันสุกก่อนนะครับ ก่อนตี้ต้มป๋าจะสุกนี้ เฮาเอาผักไปนึ่งดีกว่าครับ เนาะ เอาผักไปนึ่งด้วยกั๋นครับ ไป ตวยลุงอุ๋ยมาเลยครับ ลุงอุ๋ยตั้งอันนี้ไว้แล้วนะครับ ตะกี้นะครับ นี่เป๋นยอดหมากฮ้อยนะครับ ให้นึ่งไว้หื้อมันสุกนะครับ มากิ๋นกับอันน้ำพริกป๋าเฮาเหมาะๆ ครับ FC ครับ มา นึ่งไว้นี่ครับ เดี๋ยวช่วงนึ่งนี่เฮาก็ไปดูอันป๋าเฮาแหมกำครับ มาครับ FC น้ำเริ่มเดือดแล้ว ลุงอุ๋ยเอาป๋าใส่แล้วครับ ต้มไว้นี่เลยครับ ต้มหื้อมันสุก หื้อมันสุก หื้อมันเปื่อย หื้อมันปุ แล้วเฮาจะมาตำกั๋นแหมกำครับ อ่ะ ดูกั๋นยาวๆ ครับ ต้มไปเลย บิดไปบิดมา บ่ต๋ายได้กับป๋านะฮะ <laughs> อ่ะ ไปดูกั๋นยาวๆ ครับ มาครับเพื่อนๆ เฮามาดูผักตี้เฮานึ่งไว้ โอ้ ลุงอุ๋ยนึ่งผักไว้ได้แล้วครับ ได้แล้ว ปิดแก๊สละ อ่ะ เดี๋ยวเฮาจะใส่จานใส่หยังกั๋น ลวดไปต๋ำน้ำพริกกิ๋นกั๋นครับ ไปเลยครับ อันนี้ลุงอุ๋ยก็ต้มมาจัดเมินแล้วนะครับ FC ครับ มันยังแบบ อันนี้จะ เดี๋ยวรอมันสักกำครับ เสร็จแล้วเฮาละไว้ครับ ละไว้หื้อมันเย็นแล้วเฮามาแกะต๋ำน้ำพริกครับผม อ่ะ ละไว้นี่ก่อนครับ โอ้ เวลาผ่านไปครับ FC ครับ ป๋าเฮา ลุงอุ๋ยว่าน่าจะสุกแล้วครับ น่าจะปุจะเปื่อยไป เดี๋ยวเฮาตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ เนาะ แล้วเฮาไว้แกะครับ โอ้โห FC ครับ มา ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน พักไว้นี่ครับ หื้อมันเย็นนะครับ เดี๋ยวเฮามาตำกั๋นครับ FC ครับ มาครับ FC มาตำกั๋นเลยดีกว่า ว้าว พริกนะครับ 2 4 6 8 10 ใส่ 10 แก่นครับ หอมแดง หอมขาว หอมขาวนี่ก็แกะอย่างนี้นะครับ แกะ แกะหอมขาวไป นี่เป๋นหอมแดงนะครับ ใส่ไป พริก ตำครับ FC ตำ มาดูกั๋นใก้ๆ ครับ ตำกับพื้นสไตล์แน่นๆ นี่ครับ FC ครับ ตำน้ำพริกเฮาลำๆ ครับวันนี้ครับ เปลี่ยนโลเคชั่นหน่อยครับ FC ครับ ตำเสร็จปุ๊บ ป๋าครับ แกะป๋าใส่เลย ป๋าช่อนตี้เฮาต้มไว้นะครับ ใส่เลยครับ ง่ายๆ ครับ สไตล์ลุงอุ๋ยครับ วันนี้ตำเข้าไป เหมาะๆ ครับ หอมๆ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ ครับ FC ครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ FC เรียบร้อยนี่ยี่ใด ยี่ใดก็ตักใส่ถ้วยครับ เดี๋ยวเราก็ไปปรุงกันทีหลังนะครับ ใส่ถ้วยไว้ อ่ะ อันนี้เป็นน้ำล้างครกครับ อยู่ใส่น้ำล้างครกไป อ่ะ น้ำพริกป๋าเฮาเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ เดี๋ยวเฮาเอาอันต้นหอมผักชีใส่ให้หน่อยครับ แล้วก็ลวดไปปรุงกัน ไปกินกันเลยครับ ครับ FC น้ำพริกป๋าเฮาก็ได้ละ อุ้ยใส่น้ำป๋าไปหน่อยนะครับ ผงนัว ใส่นักก็ลำนัก ใส่น้อยก็ลำน้อย บ่ใส่ก็บ่ลำนะครับ อ่ะ น้ำป๋าไปหน่อย มาครับ ต้นหอมผักชี หอมผักชีมาใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ FC มา กินข้าวด้วยกันเลยดีกว่าครับ หอมหอมครับ มาครับ FC ครับ ถึงเวลากินข้าวครับ ข้าวด้วยกันครับ พริกป๋าเหมาะๆ สูตรลุงอุ๋ย สูตรนี้เหมาะแน่ ต่อ มาครับ มากินด้วยกันครับ ลำๆ ครับ ผักลวก เหมาะครับ เหมาะ เหมาะ เอ้ย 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 จากกิ๋นจิ๊นมันแล้วครับ มากิ๋นน้ำพริกน้ำผงพ่องครับ ของกิ๋นลำๆ ครับ ข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ บ่ตายขี้ใส่ เหมาะครับ มันหวานดี ผักลวก มากิ๋นด้วยกั๋นครับ สตอ ยอดบ่าฮ้อยนี่ก็บ่ขมเกินนะครับ เหมาะ เหมาะอยู่ เข้าครัวกั๋นง่ายๆ ครับ กิ๋นกั๋นง่ายๆ ครับวันนี้ อุ้ยขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ ที่เข้ามาติดตามลุงอุ๋ยนะครับ ถ้าอย่างใดนะครับ ถูกใจ๋ในช่องเล็กๆ นี้นะครับ ติดตามลุงอุ๋ยนะครับ ครัวลุงอุ๋ย ลุยกินลุยเที่ยว อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ลุงอุ๋ยด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ลำครับ FC ลำต๊ะๆ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงอุ๋ยว่าไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวไงลุงอุ๋ยจะนั่งกิ๋นต่อนะครับ ลุงอุ๋ยขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ครัวลุงอุ๋ย ลุยกินลุยเที่ยวนะครับ ถูกใจช่องเล็กๆ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ลุงอุ๋ยด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ น้ำพริกป๋าครับ น้ำพริกปลาช่อนนาเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกั๋นใหม่ครับ คลิปหน้าเนาะ ดูว่าคลิปหน้าลุงอุ๋ยจะทำหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ลำแต๊ๆ